สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic วันนี้คือ มีใครไม่หวังดีกับคุณหรือเปล่า มีไพ่ให้เลือก2กองนะคะ จะเลือกจากหน้าไพ่ที่ชอบหรือว่าจากหมายเลขที่ชอบก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกหมายเลข1หรือว่าเลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่า มีใครไม่หวังดีกับคุณหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่ทาโรต์นะเลข1เลข4เลข3อาจจะมีความหมายกับคุณนะคะ วันเดือน ปีเกิด ทะเบียนบ้าน ทะเบียนรถ หรือว่าเห็นหมายเลขนี้ หรือว่ามีหมายเลขนี้ในโทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์เนาะ Queen of Wands แล้วก็ The Fool Three of Cups เพื่อนร่วมงานเหรอ อีกสัก2ใบ Page of Wands โอ้ว้าว Six of Wands มีเป็นคนที่อยู่ใกล้ๆตัวค่ะ แต่ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกอะไร อิจฉาขั้นรุนแรง หรือว่าคิดที่จะเลื่อยตำแหน่งคุณ หรือว่าแทงคุณข้างหลังเนาะ ไม่ได้ออกเชิงลักษณะแบบนั้น แต่เหมือนคล้ายๆกับว่าหมั่นไส้อ่ะ มันให้อารมณ์ประมาณนี้ เพราะว่า energy จริงๆอ่ะ เป็น energy ไพ่ที่เป็น positive ทั้ง5ใบเลยนะ 5ใบเลย แล้วก็เป็นไพ่ที่แบบสว่าง ให้พลังงานที่ดีทั้งหมดเลย โดยเฉพาะใบนี้นะคะ Six of Wands เราเลยมีความรู้สึกเหมือนกับ เหมือนกับเขามองแล้วอิจฉาเราให้ความรู้สึกแบบนี้ละกัน ไพ่อธิบายเหตุผลว่าทำไม ทำไม จากหน้าไพ่เรารู้สึกเหมือนแบบ มันมีความโดดเดี่ยวผสมกับความน้อยใจยังไงไม่รู้อะเหมือนถูกทิ้งไว้ข้างหลังเหมือนแบบ หรือเขาจะกลัวคิดไปเองก็ได้คนคนนั้นว่าแบบคุณไปได้ดีแล้วแล้วคุณจะลืมเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะรู้สึกไปเองก็ได้นะคิดไปเองโดดเดี่ยวไปเอง มันเป็นความ น้อยเนื้อต่ำใจก็ได้นะเหมือนอาจจะแบบสมมุติว่าจบที่เดียวกันมา สมัครงานพร้อมกัน ชีวิตคุณเจริญก้าวหน้าเอาปึ้ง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 แต่เขายังอยู่ที่เดิมอะไรเงี้ยจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่เนี่ยมัน อดไม่ได้เนาะที่จะน้อยเนื้อต่ำใจน้อยใจในโชคชะตารู้สึกว่ามันไม่แฟร์ก็เลยแบบ หมั่นไส้หน่อยๆอิจฉานิดๆน่ะคอมเมนต์นิดหน่อยอะแต่ไม่ได้ถึงกับว่า แสดงออกอย่างเด่นชัดเนาะ แต่คนที่รู้สึกแบบเนี้ย เราคิดว่าเป็นคนในที่ทำงานเป็นคนใกล้ตัวคุณนะคะที่ทำงานหรือว่าอยู่ในวงสังคมเดียวกัน คุณจะไม่รู้เลยว่าเขารู้สึกหรือคิดแบบนี้กับคุณนะ <laughs> พูดไปอย่าไประแวงเพื่อนนะคือ เราคิดว่าต่อหน้า หรือสิ่งที่เขาปฏิบัติเขาปฏิบัติดีกับคุณมาตลอดนะคุณจะไม่รู้เลยไม่ได้มี รังสีหรือรัศมีใดๆแต่อาจจะมีความเอ๊ะๆนิดๆหน่อยๆอาจจะ กัดบ้างกัดเราแบบ กัดเราขำๆอ่ะแต่บางทีเรา มันชมหรือมันด่าวะ <laughs> อะไรประมาณเนี้ย มันให้ฟีลคล้ายๆประมาณเนี้ยค่ะแต่คนคนนี้ไม่ได้คิดร้ายหรือว่า อาฆาตพยาบาท หรือแบบ เขาเรียกอะไรอะโมโหโกรธแต่อย่างใดไม่ได้เป็นไปในทิศทางที่ ออกแนวจะประสงค์ร้ายแต่อย่างใดแต่มัน อดไม่ได้เนาะมนุษย์ ปุถุชนมันความเปรียบเทียบเอ่ยอะไรเอ่ยมันทำให้เขารู้สึกแตกต่างแล้วก็ทำให้เขารู้สึกตัวเล็ก ในบางทีเนาะ ซึ่งเราคิดว่า บางทีคุณน่าจะไม่รู้ตัวนะคือเหมือนแบบไม่ได้คิดอะไรไงเป็นคนที่ ทำงานก็ดี ดูแลลูกค้าก็ดีหรืออะไร ต่างๆที่เกี่ยวกับหน้าที่การงานการเงินอะไรของคุณเนี่ยหรือจะ ไปนั่งดิ้งหรือจะไป enjoy ไปทำอะไรก็ตามแต่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ เสน่ห์เนี่ยไม่ใช่แค่แบบรูปร่างหน้าตาดีแบบรัศมีดีอะไรขนาดนั้นนะ มันมีได้หลายแบบเป็นคนที่แบบ เห็นอกเห็นใจคนอื่นอันนี้ก็เป็นเสน่ห์ได้นะเสน่ห์แบบ ที่มาจากใจอ่ะ มันเป็นออร่าข้างในไม่ใช่แค่ต้องแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะผิวขาวหน้าเป๊ะอะไรอ่ะคิ้วเป๊ะตาเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นต้องเป็นในรูปแบบนั้นเสมอไปแต่บางคนก็มาครบเนาะได้ครบทุกสิ่งทุกอย่างเลยสวยกายสวยใจคือครบคือสวยนี่คือแบบว่า ไม่ต้องถึงกับเป็นมิสแกรนด์เนาะเอาแค่แบบว่า ปัดแก้มนิดหน่อยเขียนคิ้วนิดนึงทาปากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแบบจัดเต็มเบอร์ก็ได้คือดูแลตัวเองบ้าง สักหน่อยให้แบบเสื้อผ้าสะอาดเนาะแต่งตัวตามกาลเทศะที่เหมาะสม ไม่ต้องถึงกับแฟชั่นจ๋าคือแบบเสื้อยืดกางเกงยีนก็ได้แต่แบบแต่งตัวให้มันสะอาดสะอาดดูแลทำผมเผ้านิดนึง หน้าตานิดนึงประมาณนี้ค่ะ มันก็จะพอมีเสน่ห์บ้างแล้วโดยเฉพาะในบางช่วงวัยเนาะ ยิ่งช่วงต้นๆน่ะยิ่งช่วงวัยรุ่นน่ะไม่ต้องทำอะไรมากก็สวยนะคะแต่พออายุเยอะจะต้องช่วยเหลือกันนิดนึง ต้องมีครีมมีอะไรมาช่วยนิดนึงนะคะมันถึงจะเปล่งประกายออกมาได้บ้างนะแต่ใดๆก็ตาม สิ่งที่อยู่ภายในใจต่างหากที่มันจะ เป็นออร่าที่แบบพุ่งอ่ะพุ่งเราจะสังเกตได้เลยว่า คนบางคนนะ อยู่ไกลๆมองแล้วเรายังรู้สึกดีอ่ะ คือเป็นคนที่ออร่าดีมากมองไปแล้ว ประทับใจแบบทำไมน่ารักทำไมแบบ ดูดีกิริยาอ่อนหวานอะไรอย่างเงี้ยยิ่ง เห็นการกระทำหรือถ้าได้ใกล้ชิดได้รู้จักเนี่ยหรือกับคนบางคนก็จะเป็นอีกแบบเหมือนกันคือแบบ มีเสน่ห์แบบเงียบๆคือเช่น ในที่ทำงานเนาะคนคนนี้ก็จะแบบ มีขนมมาฝากตลอดเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นขนมอะไรโด่งดังนะมีลูกอมมาฝากสักเม็ดสองเม็ดอะไรเงี้ยมาวางไว้ถือซื้อกาแฟมาฝากนู่นนี่นั่นนะเป็นคนน่ารักอะ่ะ เป็นคนที่ ดูแลคนอื่น เป็นคนที่จิตใจดีเป็นคนที่พูดจาดีพูดจา ดีก็ไม่ใช่แบบว่า <laughs> เขาเรียกอะไรถูกต้องตามไวยากรณ์คือพูดแล้วไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกแย่ แค่นี้ก็ได้แล้วนะ อันนี้ก็คือแบบ เป็นเสน่ห์เบื้องต้นที่ ที่มัน ส่องประกายในตัวคุณนะอันนี้แค่เรื่องเดียวนะเดี๋ยวเราจะไปต่ออีกหลายๆเรื่องเลย อันนี้คืออย่างหนึ่งอย่างแรกที่แบบมันชัดเจนมากที่สุดคือคุณเป็นแบบ แม่เหล็กดึงดูดผู้คนเลยไม่ว่าจะด้านใดก็ตามนะคะจิตใจ รูปร่างหน้าตา การพูด วิธีการใดๆก็ตามแต่ เป็นที่ประทับใจของผู้คน ใดๆนั้นเองเนี่ย เรารู้สึกว่าคุณไม่หยิ่งด้วย ไม่ได้แบบคิดว่าตัวเองสวยแล้วแบบ เดินคอตั้งมาเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่เนาะ จะคือแบบว่า นอบน้อมอ่ะอ่อนหวานแล้วนอบน้อมด้วยนะคนจะยิ่งรัก แบบไม่ถือตัวถือตนไม่หยิ่ง ไม่เกรี้ยวกราดเนาะ คือน่ารักแล้วยังแบบเขาเรียกอะไรนะอยู่ง่ายอ่ะอยู่ง่ายดูแลง่ายไม่ได้แบบ คิดว่าตัวเองพิเศษแล้วต้องได้รับการดูแลอย่างพิเศษนะคะเป็นคนแบบนั้นนะจริงๆออกจะไร้เดียงสาด้วยซ้ำนะแบบ <laughs> ฉันก็ใช้ชีวิตแบบนี้แบบใช้ชีวิตง่ายๆ simple ใช้ชีวิตไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะคะคิดยังไงก็พูดแบบนั้นนะคะ ดูแลคนอื่นดีดูแลตัวเองดีมีความสุขสดใสในแบบของตัวเองแล้วก็รักในการ ทำงานรักในการดูแลคนอื่นรักในการช่วยเหลือผู้คนในเรื่องของ action น่ะตัวคุณ มีค่อนข้างสูงถึงสูงมาก หมายความว่า ถ้าได้ตั้งใจจะทำสิ่งใดแล้วคุณจะทำมันจนกว่าจะสำเร็จ แล้วโดยส่วนใหญ่ทั่วไปเนี่ยก็จะสำเร็จเกือบทุกเรื่องที่คุณอยากได้ด้วยซ้ำไป สำเร็จมาด้วยความ เรียกว่าอะไรอะไม่ได้ยากลำบากนะคะอยากได้อะไรมีคนช่วยเหลือแล้วก็ด้วยความสามารถของตัวคุณเนี่ยก็ดีมากอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยเวลาคนที่เขาอยู่ไกลๆเขามองมาเขาจะรู้สึกแบบว่า ช่างโชคดีเหลือเกินเนาะคนแบบนี้หยิบจับอะไรก็เก่งไปไหนก็มีคนชื่นชมอยู่ตรงไหนก็มีคนเห็นความสามารถทำอะไรก็ง่ายไปหมดทำอะไรก็น่าเอ็นดูอย่างเงี้ยคือแบบ มีครบเนาะมีครบมีพร้อม เลยทำให้ ออร่าของตัวคุณนะคะไป แสงมันไปแยงตาเขาเนาะ <laughs> ใช้คำนี้ได้ไหมมันสดใสอ่ะมันเป็นประกายมากเลย เขาเลยอดไม่ได้เนาะขออิจฉานิดนึงละกัน <laughs> ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะขออีกสักหนึ่งกลุ่มนะคะ อีกหนึ่งกลุ่ม อีกหนึ่งกลุ่มหมายความว่า ใช้คำว่าอะไรดี ขอหมั่นไส้หน่อยละกัน <laughs> อะไรประมาณนี้ คนอะไรจะน่ารักเพียบพร้อมดีไปซะขนาดนั้นเนาะเลยเอานะนิดนึง <laughs> ไม่ได้ถึงกับว่า หาวิธีจัดการคุณแต่อย่างใด เนาะเอาเข้าจริงๆก็ชื่นชมนั่นแหละอยากเป็นให้ได้เหมือนอย่างที่คุณเป็นแต่ เขายังทำไม่ได้ อย่างนั้นนะคะก็เอ็นดูเขาหน่อยละกันเนาะนะคะ <laughs> อันนี้ก็คือ คำตอบของใครที่เลือกกองที่1นะคะว่ามีใครไม่หวังดีกับคุณหรือเปล่านะคะ ขออภัยนะคะถ้ามีเสียงรบกวนบ้างนิดหน่อยพอดีลูกสาวเดินมา ขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เลือกหมายเลข2หรือว่าเลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่า มีใคร ไม่หวังดีกับคุณหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ทาโรต์กันนะคะ อู้ว้าว Queen of Coins ค่ะ ชอบจังเลยเป็นคนชอบไพ่คอยมากเลยเวลาเห็นคอยขึ้นมาแล้วรู้สึกอุ่นใจมีความสุข Five of Wands โอเค ยอมหักไม่ยอมงอนะคะEight of Cups ความน่ารักก็มีนะเนี่ยยังไง ขออีกสัก2ใบนะคะ อู้ The Hermit ค่ะ ใบสุดท้ายค่ะ ว้าว The Moon The Moon อ๋อ The Moon Queen The High Priestess เรากำลัง จะดูว่าเราจะตอบยังไงดีมันอาจจะไม่ตรงกับคำตอบสักเท่าไหร่ คนที่ ไม่หวังดี มีนะคะแต่เรามีความรู้สึกว่าอยู่ในลักษณะที่เป็นคู่แข่ง ในคู่แข่งในเส้นทางสายงานกับคุณนะคะไม่ว่าจะ คุณทำงานเกี่ยวกับอะไรเนาะคู่แข่งคุณนี่แหละ ที่เขารู้สึกว่า เขาไม่ชอบคุณ ไม่เชิงไม่หวังดีแต่ไม่ชอบ แต่ที่ไม่ชอบอ่ะเป็นเพราะว่าไม่เข้าใจ งงไหม เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะ แต่ความรู้สึกมันเป็นประมาณเนี้ย คือเหมือนแบบว่า ด้วยความที่ สิ่งใดๆที่คุณทำอยู่ก็ตามอะค่ะ คนที่เป็นคู่แข่งขันของคุณเนี่ย มันเหมือนแบบ มันเก่งพอๆกันอะแล้วมันพอมันเป็นคู่แข่งความหมายก็คือมันแย่งฐานลูกค้า กันใช่ไหม มันก็คือเราจะต้องทำยังไงให้อีกคนนึงแตกต่างหรือว่าทำยังไงให้ลูกค้าเลือกเรา นะคะ มันก็เลย จะต้องมีการแข่งขันเกิดขึ้น แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้น อันเนี้ยมีโดยธรรมชาตินะ มีโดยปกติ แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนในคนบุคลิก พิเศษเนี่ย เขาก็เลยจะไม่ค่อยชอบเอาซะหน่อยๆ ที่ไม่ชอบเนี่ย เพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ย เรื่องการงานคุณแข็งแรงมากนะ การงานคือความสามารถเนี่ยสูสีกับเขาเลย ความสามารถในการแข่งขันเนี่ย ดูก็รู้เลยว่า คุณจะเก่งขึ้นกว่านี้อีกอะ แล้วก็จะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆด้วย ในขณะที่ตัวเขาเนี่ย เขาก็พยายามเต็มที่ในการที่จะ พัฒนาไปให้เทียบเท่า แต่มันตอนนี้มันเขาเรียกอะไรนะ หายใจรดต้นคอกันเลยอะ ในความที่เขาค่อนข้างเป็นกังวล กับการปรากฏตัวของคุณหรือการมีอยู่ของคุณเนี่ย เพราะว่า เขายังไม่ได้รู้จักคุณจริงๆ คุณมี บุคลิกที่แบบดูลึกลับซับซ้อน มองเผินๆแล้วไม่เข้าใจอ่ะ มองแล้วไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ เป็นคนยังไงกันแน่ ดูเป็นคนนิ่ง ดูเป็นคนสุขุม ดูเป็นคนไม่ตอบโต้ ดูเป็นคนอ่อนหวานก็มี ดูเป็นคนแบบ ก็ใจดีอะค่ะ วิธีการตอบโต้คุณ ในการแข่งขันหรือในการที่ คุณเจอเขาเนี่ย ก็ไม่ได้มีอาการแบบว่า จะ มี action อะไรที่รุนแรงอะ คือไม่ใช่แบบว่า อ๋อ เธอเป็นคู่แข่งขันเหรอ ฉันจะบี้ให้ตายไปข้างนึงเลย หรือว่าฉันจะต้องจัดการเด็ดหัวเธอเลยอะไรเงี้ย หรือว่าเหยียบให้จมไม่ต้องเห็น ไม่ต้องโผล่ขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มี feel นี้อะ ในขณะที่เขาลุกขึ้นมาตั้งการ์ดมากๆอะ พอคิดว่า โห ดู ดูคุณขันแข็งดูคุณน่ากลัวเป็นคู่แข่งขันที่น่ากลัวแต่กับ ทำไมถึงไม่มี ลักษณะใดๆเลยที่เป็นอันตราย แม้แต่นิดเดียวแต่คือแบบแข็งไม่แข็งนะคือเหมือนงัดข้อกันนี่คือแบบว่าเจ็บมือนะคือแบบไม่ออมมือเลยคุณสู้กับเขาเนี่ยคุณไม่ได้ออมมือเลยแต่ว่า คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อด้วยความถูกต้องด้วย ความเมตตา คนอย่างคุณไม่มีทางเลยที่จะเหยียบใคร ขึ้นไปให้ตัวเองสูงขึ้น จะไม่ทำ แล้วก็เรื่องที่จะ จัดการคู่แข่งขันแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ก็ไม่มีทางทำเช่นเดียวกัน อันที่จริงคุณสู้ด้วยความสนุกด้วยซ้ำนะสู้แบบไม่ได้คิดว่าจะสู้อะสู้แบบอ๋อ เธอเก่งเนาะจริงๆอันนี้คือมุมมองคุณนะแบบเก่งเนาะทำยังไงถึงจะเก่งได้แบบนี้อะคุณไม่ได้คิดอะไรเยอะนะแต่อีกฝั่งหนึ่งอะเขาไม่รู้เนาะเขากลับรู้สึกว่าแบบ มาน่ากลัวเหมือนเป็นม้ามืดอยู่ๆก็พุ่งมาจากไหนเนี่ยมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็มากวาดกวาดกวาดลูกค้าไปอะไรเงี้ยเป็นใครมาจากไหนทำไมแบบเก่งต้องการอะไรมีเจตนาอะไรถ้าเขาเคยเจอสายฟาดมาก่อนแล้วมาเจอสายนิ่งอะเขาจะงง เพราะว่า สายฟาดมันยังออกอาการให้เห็นใช่ไหมแต่พอสายนิ่งปุ๊บเนี่ย เดาไม่ออกเลยไม่รู้ว่าจะซ้ายไม่รู้ว่าจะขวาไม่รู้ว่าจะเดินหน้าไม่รู้ว่าจะถอยหลังไม่รู้อะไรเลย นิ่งมาก นิ่งและแถมยังดูท่าทางเหมือนจะเดาใจคู่แข่งออกอีกต่างหาก อันนี้ยิ่งน่ากลัวไปใหญ่เหมือนเขารู้สึกเหมือนว่าคุณอะรู้จักเขามากกว่าที่เขารู้จักคุณซะอีกเขาเลยกลัวไงเอาจริงๆนะคือ กลัวจากความไม่รู้อะไม่ได้กลัวเพราะว่า คุณทำอะไรให้เขากลัวหรือเกลียดหรือ ใดๆเลยแต่แค่ไม่รู้จักก็เลยเหมือนกลัวไว้ก่อน หรือเคยโดน ฟาดมาตลอดชีวิตเนี่ยก็ยกมือป้องกันไว้ก่อนเลย เดี๋ยวโดนอีก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนคนนี้ ถ้า ระยะเวลาผ่านไปอีกสักพักหนึ่งนะถ้ายังมีโอกาสได้เจอกันไปอีกเรื่อยๆอ่ะ จนวันหนึ่งเขา วางใจลงหรือ สงบสติ ได้มากกว่านี้เขาจะมองเห็นว่า คุณไม่ได้เป็นคนที่ เป็นอันตรายขนาดนั้น หรือไม่ได้เป็น คู่แข่งขันที่เจ้าเล่ห์มีเล่ห์กลแต่อย่างใดเลย อันที่จริงอะ แทบจะไม่ใช่คู่แข่งแล้วด้วยซ้ำ แทบจะเป็นเพื่อนกันแล้ว เพียงแต่ว่ามันอยู่ในสายงานเดียวกัน มันอยู่ในหน้างานเดียวกัน มันอยู่ในบริเวณเดียวกัน มันอยู่ในวงโคจรเดียวกัน เหมือนจริงๆคุณมาแชร์เฉยๆอะมาแชร์ตลาดเนาะ แล้วก็ ตลาดมันก็ไม่ได้เล็กอย่างที่เขาคิดอะ ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรดี คือคุณไม่ได้เข้ามาแย่งลูกค้าเขา ดีไม่ดีมันอะเราอาจจะมาเป็น tag team แล้วก็ collab กันก็ได้ในอนาคตอะมันดีได้ขนาดนั้นเลยนะ ถ้าเขาวางใจได้ดีแล้วก็ทำความรู้จัก กับคุณ ยอมลดอคติลง ฟังคุณสักหน่อย ให้เวลากับ คุณสักนิดนึง แล้วก็มองโลกกว้างๆหน่อย ขยายใจกว้างๆหน่อย เขาจะเห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหลือเฟือ ลูกค้าก็เหลือเฟือ เงินทองบนโลกใบนี้ก็เหลือเฟือ ไม่ต้องฟาดฟัน ไม่ต้องบีบคออีกคนนึงเพื่อที่จะครอบครองทุกสิ่งทุกอย่าง และถ้า เขาจะมีใจมากไปกว่านั้นเนี่ย เขาจะสามารถเรียนรู้อะไรจากคุณได้เยอะเลย คุณเองก็เหมือนกัน คุณจะเรียนรู้จากคนคนนี้ได้มากมายเลย มีเรื่องราวอะไรให้ได้เรียนรู้แบ่งปันประสบการณ์ คือถ้าแพ็กทีมกันเนี่ย มันจะเป็นจริงได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แต่ถ้าแพ็กทีมกันได้คือจะเป็นแบบ the power partner เลยนะ จะเป็น partner ที่ดี เพราะว่า มีลักษณะนิสัยคล้ายๆกัน อย่างว่าเนาะ โลกก็จะดึงดูดคนที่คล้ายๆเราเข้ามา คนที่มี energy ใกล้ๆกัน จุดมุ่งหมาย ในชีวิตแบบเดียวกัน เราจะบอกว่า ใหม่ๆ คุณอาจจะไม่ค่อยเข้าใจคนคนนี้สักเท่าไหร่ เขาอาจจะแบบดูโวยวาย เขาอาจจะดู มาสายฟาดอะคนเนี้ย ในช่วงเริ่มต้นนะ ก่อนที่เขาจะทำความเข้าใจคุณอะ ใหม่ๆ จะเจอแบบ จิกกัดบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคอมเมนต์บ้าง นิดๆหน่อยๆ ไม่ถึงกับ เป็นภัยอันตราย ใหญ่หลวง แต่ว่าก็คงจะทำให้แบบ ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ในช่วงแรก รู้สึกเหมือนแบบอะไรเนี่ย <laughs> คือแบบต่อให้คุณไม่สนใจคุณก็จะงงอะไรเนี่ย ทำไมถึงแบบดูจุกจิก ทำไมถึงดูมีปัญหา ทำไมถึงดูมีเรื่องเยอะ ดูเหมือนแบบว่าไม่น่าคบ มองเผินๆดูเหมือนไม่น่าคบเลย แต่ถ้าได้ใช้เวลากับเขาสักหน่อย ทั้งสองคนเลยเนาะ ทั้งสองฝั่งเลยอะ ต่างคนต่างเปิดใจอะ ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย นะ แล้วก็ที่เคยแบบ หมั่นไส้ก็จะหายไปด้วย ที่เคยสงสัยว่า เอ้ย คนนี้มันมายังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะหายไป ความไม่รู้พอรู้แล้วมันก็จะหายไปอะค่ะ มันก็จะแบบ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้แหละ คือมันนิ่งๆ มันไม่ได้วางแผนอะไรนะ หรือว่า มันรู้มาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้ เขาเรียกอะไร ไม่ได้มาทำให้เขาเดือดร้อนแต่อย่างใด นะคะ ก็เป็นบุคลิกของคุณเฉยๆ คือคุณก็เป็นของคุณแบบนี้แหละ เพียงแต่ ใครบางคนที่เข้ามาผ่านมาแล้วคือ ถ้าเขา ตัดสินจากภายนอกหรือว่า ผิวเผินเนี่ย เขาก็คงตัดสินง่ายๆว่าแบบ หน้าตึงจังเลยนะคนเนี้ย หรือว่าแบบ ดูเหมือนแบบ รู้ไปหมดอะไรอย่างเงี้ย รู้ไปหมดรู้ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้ อีกคนนึงรู้สึกกระอักกระอ่วนใจได้ ในบางครั้งนะคะ แต่ พอเปิดใจแล้วแหละ พอเปิดใจใช้เวลาด้วยกัน ปัญหาที่เคยมีก็จะไม่มีอีกต่อไป หรือว่ามันก็จะค่อยๆบรรเทาน้อยลงไปอะค่ะ เหมือนแบบ เริ่มรู้ใจกันอะเนาะ ว่าแบบอ๋อ ไอ้บริษัทนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ส่วนเราเราเข้าใจว่าอ๋อ ไอ้คนเนี้ยถ้าแบบ ไม่ไปยุ่งอะไรกับเขา เขาก็ไม่ยุ่งอะไรกับเราหรอกอะไรเงี้ย คือต่างคนต่างอยู่ได้ ไม่ต้องเป็น เขาเรียกอะไร ไม่ต้องใกล้ชิดสนิทจูบปากกันก็ได้ <laughs> แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรู นึกออกละ ไม่ต้องถึงกับเป็นศัตรู คือ โอเค เราสองทีมไม่ต้องมาลบกันแล้วนะ ไม่ต้องเสียเวลายุมหัวกันด้วย ไม่มีอะไรเลย ฉันก็ไม่มีอะไรกับเธอ เธอก็ไม่มีอะไรกับฉัน โอเคไหม ฉันเป็นคนของฉันอย่างนี้เฉยๆ ส่วนเขาเราก็เข้าใจว่า อ๋อ เขาก็เป็นคนอย่างนั้นแหละ อาจจะพูดเยอะนู่นนี่นั่น แต่ไม่ได้มีพิษสงอะไร ไม่ได้มีพิษภัยอะไร แบบ อย่างจริงจัง เข้มงวด แค่เป็นลักษณะนิสัย ส่วนบุคคลของคนคนนั้น เหมือนอย่างที่เราเป็นเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือคำตอบของ คำถามที่ว่ามีใครไม่หวังดีกับคุณหรือเปล่านะคะ ของหมายเลข2หรือใครที่เลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบาย